ป้ากุ้งสวนปิ่นฤทัยสวัสดีค่ะ วันนี้ป้ากุ้งก็จะพามารู้จักกับไก่อีกตัวหนึ่งนะคะ ในตับ ไก่ของพระนเรศวรนะคะ สำหรับไก่ตัวนี้ก็ชื่อว่าไก่เศรษฐีนะคะ ไก่เศรษฐีก็จะมีลำต้นสีเขียวนะคะลำต้นสีเขียว กระดูกสีเขียวอ่อนนะคะ สีเขียวอ่อนเกือบจะขาวเลยนะคะ แล้วก็ ลายเส้นก็เป็นสีเขียวนะคะ เส้นเส้นใบก็จะเป็นสีเขียว แต่ว่าขอบขอบจะเป็นสีขาวๆนะคะ ก็ หูยาว แบะออกนะคะ ส่วนสะดือ สะดือก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ ใบสีเขียวแก่ค่ะ จะมีเม็ดสีชมพู ชมพู ชมพูเข้มเลยนะคะ เม็ดตอนที่ยังไม่กัดสีนะคะ จะเป็นเม็ดสีชมพูเลย สีชมพูอย่างสวยเลยนะคะ พอกัดสีดีๆนะคะ เขาก็จะกัดสีเต็มใบเลยเป็นสีชมพูเข้มเลยนะคะ สวยมากเวลากัดสีจัดๆนะคะ อันนี้คือไก่เศรษฐีนะคะ ไก่ตัวหนึ่งที่หายากเหมือนกัน นะคะ พอ ใบอ่อนช่วงเล็กๆเขาก็จะดูช่วงกัดสีแล้วนะคะ เขาก็จะ กระดูกสีขาวเลยนะคะ กระดูกกระดูกเส้นสีขาว เห็นกระดูกเส้นสีขาวชัดเจนเลย ส่วนใบเส้นก็จะยังเป็นสีเขียวนะคะ แต่ขอบเป็นสีขาวค่ะ ส่วนหลังใบนะคะ หลังใบก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ เขียวอ่อนเกือบขาวนะคะ กระดูก เขียวอ่อนมากเกือบจะขาวเลยค่ะ ต้นนี้ก็คือไก่เศรษฐีนะคะ สวยมากๆก็หายากด้วยค่ะ ราคาก็ค่อนข้างสูงนะคะ สำหรับไก่เศรษฐีค่ะ ป้ากุ้งก็พามารู้จักไก่ตัวนี้ตัวหนึ่งนะคะ ที่น่าสะสมและก็หายากด้วยนะคะ ดู สำหรับคลิปนี้ป้ากุ้งก็พามาแนะนำไก่เศรษฐีตัวนี้นะคะ ไก่เศรษฐีตัวนี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้มีความสุขกับการทำการเกษตรนะคะ ป้ากุ้งก็ทำการเกษตรผสมผสานค่ะ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ